เดินตามครับมาพี่น้องสวัสดีครับ คลิปนี้ครับเดินตามพี่เล้งครับ ก็เดินตาม ผู้ใหญ่มาไม่กัดครับผมเลยเดินตามครับ พี่เล้งพามาดูครับในศูนย์เรียนรู้ บ้านห้วยสลาวครับ โซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับ การห่อฝรั่งนะพี่น้อง นี่ครับฝรั่ง อันนี้เป็นฝรั่งพันธุ์อะไรครับนี่ กิมจูสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่เล้งแนะนำก่อนครับทางนี้
ไข่นอนี่นะโอ้ YouTube คนใหม่หรือเปล่าเนาะ
อ๋อ
ทำช่องหรือยังทำช่องหรือยัง
ยังค่ะ
อ๋อยัง
<laughs> อย่างนี้ไหมครับเปิด
อันนี้คือประธานอสมเนาะแนะนำตัวหน่อยเนาะ
สวัสดีค่ะกฤษณาทางเงินนะคะ เป็นประธานอสมหมู่ที่2บ้านห้วยสลาตำบลหนองบอนค่ะ
เป็นประธานอสมนะครับ
วันนี้ก็จะมาห่อฝรั่งกันนะคะ ก่อนที่จะห่อเราก็จะมาทำความสะอาดเพี้ยมันจะมีเพี้ยขาวนะคะ
มาดูขั้นตอนนิดนึงครับ
เก่งจังเลย
มี เพี้ยแป้งนะคะเราก็จะแปรงเพี้ยออกก่อนทำความสะอาด
เราอินทรีย์เนาะ
จ้ะเพราะว่ามันจะ
อ๋อครับอันนี้เราต้องใช้แปรงใหม่ไหมครับเกี่ยวไหมครับ
แป้งเก่าก็ได้ค่ะขอให้
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่แปลงที่ใช้แล้วนะ แปลงใหม่นะ
<laughs>
แป้งหมายถึงว่าแป้งที่เราใช้ต่อได้ไง
ครับผม
เราก็จะมาพันไม่ให้มีรูได้ค่ะ
เราต้องเจาะรูข้างหลังไหมครับ
เจาะรูค่ะเพื่อให้อากาศถ่ายเท
รู้จริงนะรู้จริงนะ
ค่ะ ก็มีรูให้ระบายอากาศไม่งั้นมันจะร้อนแต่ว่าเรากันแมลงเข้าตรงรูทางเข้า
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
แล้วจะห่อกระดาษอีกทีให้มันขาวกรอบ
แล้วลูกเนี่ยไซส์ของลูกประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อก็ประมาณ นิ้วโป้งมือโป้งเท้าค่ะ
อ๋อครับเราห่อแบบคู่ได้ไหมที่เป็นลูกมันติดคู่อ่ะ
ได้ค่ะแล้วก็เอาถุงใบใหญ่ขึ้นค่ะ
อ๋อ
ก็จะมี
แล้วรายได้ต่อต้นต่อ
จ้ะ
นี่เท่าไหร่เนี่ยประมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
อันนี้ประมาณกี่ต้นครับโซนนี้อยู่ประมาณ
200 กว่าต้น
200กว่าต้นนะครับผม
ก็ประมาณหนึ่งงานเกือบหนึ่งงานเนาะค่ะ
โอ้งานกว่าแล้วเนาะนี่นะ
เกือบจะสองนั่นแหละ
เออ
ใช่ไหม
ก็คือเดี๋ยวพอเราห่อนี่เสร็จ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษ
ก็ห่อด้วยกระดาษ
ครับ
กระดาษนี่ทำให้มันขาวก่อน
โอ้คุยกับพ่อบ้านมั่งเลยเนาะเอาใจแต่แม่บ้านเลยเนาะ
อ๋ออันนี้ก็คือ แนะ นำก่อนพี่เล็กแนะนำก่อนแนะนำทางพ่อบ้านกันครับ
เออนั่น
พ่อบ้านครับมีตำแหน่งอะไรบ้างครับหลายอย่างนอกจาก
แนะนำหน่อยครับผม
โอ้หลายอย่างมากเลยครับตอนนี้
เป็น นอกจากตำแหน่งพนักงาน
ตำแหน่ง
เนี่ยห่อฝรั่งนะครับ
ห่อฝรั่งแล้วก็ตำแหน่งทางราชการก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านไปผู้นำชุมชน
ครับผมมี
ว่างจากงานทางอำเภอก็เข้าสวนนี่แหละครับมาห่อฝรั่งครับ
ครับ มาห่อฝรั่งครับผม
แล้วไม่ได้เป็นประธานศูนย์นี่เลย
มีตำแหน่งเพิ่มอีกไหมครับสัก 2-3 ตำแหน่งอะไรประมาณนี้ไหมครับ
โอ้เยอะแยะมากมายเลย
โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ
เฉพาะอาสา
อ๋อนี่ครับ
ตำแหน่งอาสา
นี่ครับคน
ไม่ว่าจะเป็นหมอดินอาสา อาสาไอ เกษตรอาสา ทุกอย่างเลยครับอาสาอยู่นี่หมดเลย
นั่นแหละครับ
รางวัลที่ล่าสุดตัวไหนนี่ ประธานตัวไหน
อะไรเขาให้อะไรนะตะกี้นี่
กระทรวงพลังงานอะไร
อ๋อรางวัลเยอะจำไม่ได้แล้ว
เขาให้อะไรทุกคนตะกี้นี่
กระทรวงพลังงานเนาะ
กระทรวงพลังงาน
ของบุรีรัมย์
อืมครับผมก็ถือเป็นว่ามีเป็นคนหลายตำแหน่งมากครับผม
โอ้หลายตำแหน่งครับ
ถึงแล้วก็มาเดี๋ยวเดินดูครับ
มาใน
ดูการสาธิตหลังจากเราห่อด้วยถุงพลาสติกเสร็จแล้วก็เป็นกระดาษอันนี้
ห่อให้ดูนะครับวิธีการห่อ แล้วก็ห่อด้วย
กี่แผ่นครับ
สองแผ่นครับเพราะว่าอากาศมันร้อน
อ๋อ
ต้องถ้าเราไม่ใช้หนามัน แดดมันจะส่องแล้วจะทำให้ลูกมันไหม้
อันนี้เราใช้สีมีผลไหมจะใช้สีดำสีอะไรมันจะร้อนต่างกันไหมกระดาษ
ไหนครับ ไม่ครับแต่ถ้ามีเป็นพวกหนังสือพิมพ์จะดีมากเลยเพราะว่า แมลงมันไอ้พวกมดพวกอะไรมันจะเหม็นกลิ่นมันจะไม่เข้า
มันจะกินพิมพ์ กินพิมพ์มันจะ
อ๋อ
สิ่งพิมพ์
ครับครับมันพวกหมึกพิมพ์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะกัน
มีผลนะมีผลด้วยพี่น้อง
เพราะว่าแต่ก่อนแกใช้ถุงตลาดเนาะ
มันแพง
น้องผู้ใหญ่แล้วมันแพง
ถุง
อ๋อ
อันนี้เรามาดัดแปลงใช้
ต้นทุนมันสูง
ใช่ครับแต่ก่อนจะใช้ถุงหนาๆนิดนึงแต่มันแพงเราก็เลย
อืมครับ เศษ
ใช้แบบธรรมดา
เหลือจากสมุดหนังสือที่
ใช่
ใช้แล้วเนาะ
อันนี้มัน อันนี้สามารถเก็บไปใช้อีกได้อีกรอบหนึ่งถุงนี้จะใช้ได้ตลอด เพราะว่ามันอยู่ข้างในมันจะไม่ผุ
มันจะทนเนาะอยู่ได้นาน
อยู่ได้นานถ้าเราห่อแบบนี้เลยเนี่ย มันจะไม่นานแป๊บเดียวมันก็ผุแล้วแต่ถ้าเราเอาพลาสติกมาครอบอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้นาน
ครับ อันนี้คือก็ทำแค่นี้จนลูกโตพอเก็บเลยใช่ไหมครับ
จนเก็บเลยครับ
อ๋อ ระยะเวลาเก็บนี่มันเราจะดูจากวันหรือดูจากสีของ
น่าจะอยู่ ราวๆสัก2 เดือนครับ
2 เดือนใช่ไหมครับ
ที่เราห่อน่าจะประมาณสัก2 เดือนกว่าจะได้เก็บ
อืม
อันนี้ปีเก็บรุ่นที่สองเนาะหรือไง
อันนี้
ถ้าเป็นแถวนี้มันรุ่นสามถ้าเป็นตัวนี้มัน7
รุ่นสามแล้ว
ปีแล้วอ่ะตัวใหญ่
อืม
ตัวแรกนั้นประมาณ7
ที่จะแต่ง
ปีแล้วนะ
โอ้หลายรุ่น
ที่สองแถวข้างหน้านั้น
อันนี้มัน 3 ปี
อยู่ครับ โดยเฉลี่ยแล้ว
เดี๋ยวผมก็อยากรู้เหมือนกันรายได้เฉพาะตรงนี้น่ะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ต่อปีใช่ไหมหรือต่อเดือน
ช่วย
ต้องถามในบ้านเขา
ต่อปีต้องถามต่อปี
ต่อปีโดยเฉลี่ยนะครับ
โดยเฉลี่ย
คร่าว
ต่อปีนี่ก็หลายหลายหมื่นอยู่ค่ะเพราะว่ารอบแรกเมื่อกี้ที่เก็บไปล่าสุดนี่
เอ อ
ผมว่าดีกว่าทำนานะ
แค่ 2 อาทิตย์มันได้2,000 กว่าบาท
อื
แต่ว่ามันจะเป็นรุ่นๆนะคะคือมันจะหมดรุ่นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับผม
ก็เหมือนกับเซตนี้เนาะมันจะหมดรุ่น
ดี
หมดรุ่นก็ประมาณเดือน2
อืม
เดือนค่ะ
ดีกว่าทำนา
ครับ
เก็บทีหนึ่งค่ะ
เออแก
น่า
ว่าดีกว่าทำงาน
อ่า
ดีกว่าทำงานอีกบ้
ดีค่ะ
ดีกว่าทำนาครับ
เพราะว่า
า
<laughs> เก็บง่ายขายง่ายค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือฝรั่งกิมจูเนาะ
จ้า
นี่
ปลูกมากี่รุ่นแล้วครับอันนี้นี่เป็นกี่รุ่น
อันนี้ตอนแต่
เอาไปขายได้อีกเด้อนี่
มัน
อ๋อตอนก็ขายได้อีกอ่า
ตอนกิ่งตอนกิ่ง
ต่อยอดต่อยอด
อ่า
อันนี้เราก็แซมไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อ๋อพี่น้อง
ตอนแรกเราก็ลงทุนซื้อ เองแล้วทีนี้พอเราขยายพันธุ์แล้วก็ตอนเราขยายไปเรื่อยๆเรื่อย
อันนี้นี่ในโซนตรงนี้เราเริ่มทำมากี่ปีแล้วครับถึง
ๆอ่าใช่ค่ะ ถ้าโซนนี้มันจะเป็นครั้งแรกเราจะทำช่วงนั้นเนาะ7 ปีได้ อันนี้จะเป็นโซนนี้จะเป็น3 ปี อันนั้นจะเป็นแค่ปีกว่าๆคือไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเวลามาห่อสองคนไม่เคยเถียงกันนี่ไม่ผิดกันนี่
มันก็มีเป็นบางครั้งแหละเนาะห่อไม่ทันเขาเขาก็เร่งเราอืม
อ่า ครับ ครับอ๋อแต่วันนี้อย่าพึ่งนะครับวันนี้อย่าพึ่งนะครับ
<laughs>
เอ
นี่แหละคือ
ส่วนมากจะมาห่อถุงไว้รอเขา
อ ก็ไอตรงเนี้ย เราถือว่าเป็นงานเสริมนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
งานเสริม
งานเสริมก็เหมือนเป็นการได้รีแลกซ์พักจากงานประจำที่เราทำด้วยเราอยู่กับธรรมชาติแบบเนี้ยพี่น้อง
นี่แหละความสุขความสุขก็อยู่นี่แหละ
มีความสุขครับ
มีความสุขมีผลกับสุขภาพของเราด้วยนะครับ
เพราะเขาเน้นอินทรีย์
ใช่ครับนี่เน้นอินทรีย์พี่น้อง ก็คือผมชอบอย่างหนึ่งคือแบบผัวเมียเขาก็จะมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในสวนฝรั่งอะไรประมาณนี้แหละครับผม
<laughs> แต่ไม่รู้เป็นไรมีแต่ของนอกนะอยู่ในสวนเรา
อ่า นี่แต่ของนอกนะครับ
ฝรั่งกิมจูหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
คอดมอสพวกโอ้มันมีแต่ของฝรั่งเลย
เออ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีทายาทคนต่อไปผมอาจจะสีทองอะไรก็ได้ครับ <laughs> เอาก็อยู่แต่กับฝรั่งเห็นไหมนี่เช้ามาก็ฝรั่งเย็นก็ฝรั่ง
<laughs>
<laughs> เออ
ฝรั่งมันกรอบมันหวานดิ
อ๋ออันนี้จะกรอบหวาน
ครับเพราะว่ามันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เนาะ
ไอ้ นี่ครับฝรั่งจะกรอบหวานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหวานฉ่ำหวาน
อันนี้ตัวไอ้ให้
อืม
เสมอต้นเสมอปลาย
ที่เหลือไหมพี่ใหญ่พี่ใหญ่ชิมไหม
ที่ผมดีใจก็คือแกเป็นผู้นำและแกมาต่อยอดให้พวกชุมชนเลย
เอาพ่อเอง
อ๋อครับเนี่ยเป็น
ผม
พี่ยังไม่อิ่มไหมอิ่ม
ตัวอย่างที่ดีครับพี่น้อง
แกชิมไหม
ห่อง่ายๆครับไม่ยากเลย
เวลาเราไปหว่านแหที่ไหนเห็นตัวไหนดีๆก็มาพูดให้แกฟังไง
นี่ครับ อ๋อเวลาพี่เล้งไปหว่านแห
ผมก็ต้องเดินส่องหาดูว่าตัวไหนดีไม่ดี
อ๋อมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังให้ผู้นำชุมชนฟังพี่น้อง
นั่นแหละ เพราะว่าไปเราไปได้เห็นเหมือนไปท่องเที่ยวเนาะอย่าว่าไม่ดีนะท่องเลยไปหว่านแหเนี่ย
ดีดีดี
ดีดีดีครับถามผมเนี่ยดีดีครับผมเดินไปทั่วเนี่ยดีครับ <laughs> เออ
<laughs> เห็นทุกอย่าง
เราอยู่กับที่เราก็เห็นของเราแค่นี้
เออถ้าอยู่กับที่เราเห็นแต่ของของเราครับ
ถ้าเราไปที่อื่นเราก็จะเห็นอะไรเยอะแยะ
เห็นของคนอื่นบ้างครับ
ใช่
เห็นทั่วไปนะพี่น้องอย่าเข้าใจผิดครับ
<laughs>
<laughs> โอ้แต่ดกมากเลยครับแต่ละต้นเนี่ยดู
อันนี้นี่ถือว่าไม่โด่งนะเพราะว่าเพี้ยมลงเยอะเลย
อ๋อ
เพราะว่า
อ้าวหน้าไหนหน้าไหนที่ว่าเราดูแลยากที่สุดหน้านี้ไหมหน้าร้อนไหมหรือว่าหน้าฝน
หน้าฝนค่ะหน้า
ช่วง
หน้า
ฝนจะเป็นเชื้อราสนิม
ปลายช่วงฝนนี่แหละ
อ๋อช่วงฝนครับจะเป็น
ครับ
คือเชื้อราสนิม
อันนี้ผมไม่ค่อยได้ฉีดไอ้เรื่องของสารชีวพันธุ์เท่าไหร่มันก็เลย งานมันเยอะตรงนี้ก็เลยมันเลยลงเต็มเต็มถังเลยเต็ม steam เลย
อืม
เชื้อขาว
เนี่ย
แล้วเรามีต้นที่มันจืดไหม
จืดมันจะเป็นช่วงของมัน
หน้าฝนหน้าฝน อ่า
มันจะเป็นช่วงของมันเลย
อ๋อ
ช่วงหน้าฝนน้ำมันเยอะแล้วทีนี้ไอ้มันอมน้ำอ่ะ
อืม อืม
อ๋อ
ใช่
จืดนี่คือหมายถึงต้นหรือลูก
หมายถึงว่า ฝรั่งมันจะไม่ค่อยหวานมาก
รสชาติ
อ๋อมันเนาะน้ำมันเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อมันฟูฟูอ๋อ
ใช่ มันจะอิ่มน้ำเกินอ่ะพูดง่ายๆ
ไม่เหมือนหน้าร้อน
ใช่แต่ว่าพูดถึงว่าจืดมันก็ไม่จืดเหมือนตลาดมันก็ยังมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าเป็นของตลาดมันจะจืด
ไม่
แต่
เลย
แต่ถ้าเรามันมีสูตรอยู่เพราะเรา
อืมอ่า
เอาขี้เถ้าเอาเปลือกไข่แล้วก็เกลือ คลุกใส่กันแล้วก็มาโรยโคนมัน
อืม
แต่ถ้าหน้านี้น่าจะหวาน
ก็ได้รสชาติเลย
มีที่ผมลืมบอกเนาะมีเก่งกว่าไอ้ประธาน
อืม
กับผู้ใหญ่อีกนะพี่ชายแกทุกวันเป็น ธุรกิจตัวนี้แล้วนะ
อ๋อ
พูดที่ให้พี่ใหญ่พูดให้ฟังก็ได้พ่อแกไปปั่นเป็นน้ำเป็นอะไรขายอยู่
ทำอยู่ที่ไหนครับทำอยู่ที่ไหน อ๋อ
ไอ้นี่เปิดไอ้นี่แล้วนะเป็นแบบไหนเนาะพี่ใหญ่
เป็นน้ำฝรั่งน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ
ลองพูดให้ฟังหน่อย
นี่เป็นธุรกิจต่อยอดไปอีกครับพี่น้อง
ครับเขาจะต่อยอดไปโอเคแล้ว
ก็มีหลากหลายวิธีการนะครับ
แกชื่ออะไรเนาะ
หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างก็แปรรูป
ปรับปูนนะ นั่นแหละ
นี่
นี่แหละเป็นพี่เขยเนาะหรือยังไงพี่ใหญ่
พี่สาว
พี่สาวแกต่อยอดจากตัวนี้ไป
อืม
ไม่สมมติว่าลูกไหนมันไม่สวยเนาะผิวมันไม่ค่อยสวยแล้วก็ไปปาดฝานเปลือกมันออกแล้วก็
นั่นแหละ
เอาไปปั่นเป็นน้ำ
ไปปั่นเป็นน้ำ
อืม
นี่แหละ
ฝรั่ง
อืม
ก็จะ
ลูกไหนผิวมันไม่ค่อยสวยแล้วก็ฝานเปลือกมันออกนะแล้วก็ไปปั่นเป็นน้ำฝรั่ง
ครับ
ที่โรงทานไอ้เนี่ยที่ทำไปทำโรงทานเห็นไหมเขาทำยอดมัน
ครับ
บางทีก็เอาไปทำโรงทานด้วยนั่นพี่น้องได้บุญทางนู้นไปอีก
ถ้าใครต้องการพันธุ์จากตอนทาบกิ่งหรืออะไรต้อง ถามเขาดู
นี่ นะครับก็โทรสอบถามตามเบอร์ได้พี่น้องเดี๋ยวมีเบอร์หน้าจอไว้ให้นะครับผม
ครับผม
หรือไม่ก็อยากแวะเวียนมาดู
ชมที่สวน
มันไม่ใช่แค่ฝรั่งนะครับในศูนย์เรียนรู้บ้านห้วยเสลาเนี่ย
ครับ
มีเกือบทุกอย่างเป็นร้อยเป็นพันอย่างมั้งครับอยู่ในนี้ทุกคนก็จะมี พื้นที่ มีโซนที่แบ่
ที่ประมาณ20
ง
ไร่ครับ
นะครับมีถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเขาจะแบ่งให้กันยังไงครับ
คนละหนึ่งงานครับ
คนละหนึ่งงาน
ตัวนี้มันอาจจะได้เยอะหน่อยพื้นที่มันเศษมันก็เลยเยอะนิดนึง
อ๋อครับผม
ปกติแล้วคนละหนึ่งงาน
คนละหนึ่งงานนะครับพี่น้องในการมาประกอบอาชีพ เสริมตรงนี้นะครับบางคนก็เป็นอาชีพหลักบางคนก็มาทำเสริมมีพื้นที่ให้ดูแล
บางคนก็หลักนั่นแหละ
นะครับก็ได้มาพูดคุยคือได้ออกมาจากบ้านมาพูดคุยกับ พี่น้องด้วยกันนะครับแต่ว่ามีงานทำในสวนในนี้โอ้พี่น้องสุดยอดแล้วครับผม
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอินทรีย์ไม่ว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำ ทุกอย่างก็คือมาสอบถามได้ ถ้ามาเป็นครอบครัวคือมาเลยไม่ต้องสอบถาม เข้ามาเรียนรู้เลยแต่ถ้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็มีค่าใช้จ่ายเนาะพี่ใหญ่
ครับผม ถ้ามาเป็นแบบเป็นกลุ่มเหมือนมาทัศนศึกษามาเป็นแต่ถ้ามาเป็นครอบครัวก็มาดูมาหาความรู้มาดูมาเที่ยวก็
นั่นแหละมันต้องเป็น เข้ามาเลยเข้ามาเลย ครับ
เพราะว่าด้านหลังฝั่งทางนู้นก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ที่ท่องเที่ยว
เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วไอ้ตัวหนองใหญ่นั้นเขาเรียกอะไร
เชิงเกษตร น้องอะไรเนาะพี่ใหญ่
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
เป็นอ่างเก็บน้ำด้วยครับก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดพี่น้อง ก็รอติดตามได้เลยครับมีคลิปแทรกตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้างครับในศูนย์เรียนรู้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนพี่น้องนะครับผมขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากครับ
ครับผม
แล้วก็แม่บ้านฝรั่งด้วยครับอ๋อ
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณครับประธานอสมครับผม
อสม